หาห้องเล่นเจอแล้ว
ตัวไหนเป็นของคิวข้าวอ่ะ
ทีก้าไอตัวมนุษย์แสง
เนี่ย สีอะไร
เฮ้ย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  สีแดงผมสีแดง เฮ้ยอย่า ลำแสงสเปเชียล เอาแสงเซไปโอ้ย ไม่สองทีม โอ้โอ้
สีทองก็ของคิวเหรอ
ไม่ใช่ของผมโอ้
สีแดงอย่างเดียว
ไทเชน ไม่จะตายแล้ว เออสวย Type Change อย่ารับแสงเซเฟเรียม รับแสง เซเฟเรียม โอ้ย โอ้โอ้ เออโอ้โอ้ย อี ได้แล้วรวมพลังแสงเขาด้วยกันกลิตเตอร์ทีกา ฮือฮือฮ่อฮ่ออู ทาเมอร์ช็อต เออ Back to lobby เลยเปลี่ยนตัว โอ้โห หนึ่งจึงเจอ นี่ อุลตร้าแมนเบาหวาน เออ อุลตร้าแมนเบาหวานเนี่ย <laughs> โอ้ยเจอกับบุลลี่กับอุลตร้า นี่ นะ โอเค Air Force มา อี นี่หมัดดาวตก เออ เออ เออเออหมัดดาวตกเรียกกูเสียโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อืออ๋อ โอ้ยเมลเทนี่โอ้ โอ้เพื่อนขอโทษ โอ้ยโอ้ยโทษโทษ จะตายแล้ว นี่ไง โอ้ยโดน เฮ้ยใครได้ใครได้ใครได้ติใครได้ติ โอ้ยไม่เอมี่กับอัลตร้าแมนได้ติชิบหายแล้ว โอ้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  โหขยายด้วย โอ้ยโดนกิน ตัวใหญ่กันหมดเลยตัวใหญ่กันหมดเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเออ เออนี่เลย โอ้ เออ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่โดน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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้ว สวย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  เอา โดนเลย